กลางแสงดาวรีสอร์ท เนี่ยกลางแสงดาวรีสอร์ทนะครับเห็นปะ ทางจะเล็กนิดนึงนะครับผมสวนทางกันไม่ได้นะครับต้องหลบ โอเคถึงแล้วผม ด้านขวามือ กลางแสงดาวภูทับเบิกนะครับถึงแล้วปลายทางของเรา โอเคตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับผม กลางแสงดาวรีสอร์ทนะครับที่เราจองไว้นะครับภูทับเบิก 3,000 บาทต่อคืนนะครับช่วงเดือนธันวานะครับผมตอนนี้ก็รับกุญแจมาแล้วโดมหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรารอ Check In บ่ายโมงนะครับเพราะตอนนี้เขากำลังทำความสะอาด โดมให้เราอยู่นะครับก็เดี๋ยว พอ Check In เสร็จเดี๋ยวเราก็ไปอาบน้ำ แล้วก็รอถ่าย วิวช่วงตอนเย็นนะครับผมแล้วก็ ถ่ายโดมให้ดู ว่าเป็นแบบไหนครับเดี๋ยวเราติดตามชมกันได้เลยครับผม อันนี้เป็นโดมนะครับผมที่เรา เช่าเรียบร้อยนะครับ นี่เลย โดมที่หนึ่งริมเลยริมขวาสุดนะครับเดี๋ยวเราขน ก็เนี่ยครับผมวิว สวยงามนะครับเดี๋ยวรอตอน เย็นๆครับพระอาทิตย์ตกเดี๋ยวเรามาถ่าย ทำแลบให้ชมกันอยู่ด้านนี้นี่ก็จะเป็นโดมนอนครับ ห้องน้ำก็จะเป็นลักษณะแบบนี้อยู่ใต้โดมของเรานะนี่เรามาดู ตรงนี้ครับ ห้องน้ำประมาณนี้เดี๋ยวเรามาอาบน้ำกัน ก็จะมีฝักบัวนะครับ เครื่องทำความน้ำอุ่นนะตัวนี้เป็นรู้สึกว่าเป็นแกบนะประมาณนี้ ให้ดูคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเรามาอาบน้ำกัน สำหรับใครที่มานะนี่อันนี้ก็แปรงฟันอยู่ด้านนี้นะครับ แปรงฟัน รีวิวแบบ คร่าวๆนะถ้าเกิดใครจะมาตอนนี้ก็เป็นโดมที่พัก บ้านกลางแสงดาวนะครับภูทับเบิกนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าด้านใน มีอะไรบ้างนะผมก็เบื้องต้นนะครับก็จะมีโต๊ะทีวีมี แชมพู สบู่เหลวนะครับก็มีเป็นพวกโอวัลตินกาแฟ ประมาณนี้ครับผมแล้วก็มีเป็นทีวี แอร์นะครับผมแอร์แบบ ตั้งครับแอร์แบบตั้งแล้วก็กาน้ำร้อนนะครับผมตรงนี้แล้วก็อันนี้จะเป็นที่นอน อันนี้เป็นที่นอนนะครับผม ให้ดู อันนี้ก็ มีคนมานอนเรียบร้อยนะครับที่นอนของเรา ก็ประมาณนี้ ตัวนี้เป็นโดมนะครับอันนี้เป็นไฟด้านบนไฟหลอด กลมๆนะครับอันนี้เป็นโดมอันนี้เป็นทางเข้านะครับผม ก็ ระวังลมตี ประตูนะครับถ้าเกิดเราเปิดอ้าไว้ครับ ก็ ควรจะปิดเปิดก็ เปิดปิดให้เรียบร้อยนะครับผมกันลมตีแค่นั้นเองนะครับผมแล้วตัวนี้ก็เป็นผ้า รูดผ้าม่านนะครับปิดเอาไว้ตอนกลางคืนหรือว่าอะไรประมาณนั้นเรานอนหลับหรืออะไรเงี้ยตื่นสายๆหน่อยเราก็ คลุมไว้ก่อน แล้วก็ตอนเช้าเราก็มาดูหมอกแล้วก็มีเป็น เก้าอี้นะครับผมเก้าอี้ แบบโยกได้นะครับโครงเหล็ก ก็นั่งโอเคนะครับผม ก็ ประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวเขาจะมีหมูกระทะนะครับสำหรับสองท่านข้างหน้าเราก็จะเป็นโต๊ะ ด้านหน้าครับก็จะเป็นโต๊ะแล้วเราจะ ไป กินหมูกระทะช่วงตอนเย็นนะครับผม สำหรับวันนี้แล้วก็ตอนเช้ามีข้าวต้ม หมูสับนะครับผมข้าวต้มหมู ประมาณนั้นเดี๋ยวเราทานกันแล้วก็ช่วงตอนเย็นผมจะ ถ่ายคลิป วิวหมอกนะครับโซนด้านนี้เลยนะครับ หมอก ด้านนี้เลย ยาว ให้เพื่อนได้ชมนะผมแบบพระอาทิตย์กำลังตกดินแล้วก็ช่วงเช้านะครับผมจะ ตื่นขึ้นมาประมาณสัก ตี 5 6 โมงเช้า เดี๋ยวผมจะตื่นมาแล้วก็เก็บบรรยากาศหมอกแล้วก็ช่วงพระอาทิตย์กำลังขึ้นอย่างนี้ประมาณนี้ครับผมให้เพื่อนๆได้ชมกันว่าวิวสวยไหมที่บ้านกลางแสงดาวรีสอร์ทภูทับเบิกเนี่ยว่า 3,000 มันคุ้มหรือเปล่า
Okay.
ก็ประมาณนี้นะครับเพราะว่าเป็นช่วงเดือนธันวา high season นะผมก็ ช่วงนี้ก็ประมาณสัก บ่ายโมงกว่าๆนะครับเราก็ Check In เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำแล้วก็พักผ่อนก่อนเพราะเราขับรถมาทั้งคืนนะครับจากกรุงเทพก็มาถึงประมาณสัก ตอน 7 โมงเช้าแต่ว่าก็ต้องไปที่อื่นไป Check In ก่อนนะครับผมก่อนที่จะเข้ามาที่พักเพราะว่าต้อง Check In บ่ายโมงนั่นเองแล้วก็ไปจุดอื่นไปทานข้าวไป ชมวิวถ่ายรูปกันก่อนช่วงเช้านะครับผมก็เพื่อนมาได้เลยนะครับผมมีอะไรก็สอบถามมาได้ตอนเย็นเดี๋ยวเราถ่ายคลิปสวยๆแล้วก็ ถ่ายวิว หมอกให้ชมกันตอนนี้ก็เวลา 6:10 นะครับเขาก็เตรียม หมูกระทะมาครับเตาถ่านแล้วก็เดี๋ยวเตรียมหมูกระทะขึ้นนะครับผม ก็ตัวนี้ฟรีนะเพราะว่าเรา ห้องพัก 3,000 นะครับผมก็ฟรีหมูกระทะ ตอนเย็นนะครับแล้วก็ตอนเช้าเป็นข้าวต้มหมูเดี๋ยวเรามาทานกัน โอเคครับผมเดี๋ยวเรามา ทานหมูกระทะกันตัวนี้ก็ ถือว่าเยอะเลยนะครับถือว่าอิ่มได้เลยไม่จำเป็นต้องซื้อมาเสริมก็ได้ เดี๋ยวมาให้เพื่อนๆดูวิวนะครับตอนกลางคืนนะครับประมาณสัก1 ทุ่มนะครับที่ บ้านกลางแสงดาวนะครับภูทับเบิก ก็เห็นทางขึ้นนะครับที่เป็นไฟ ตามถนนแล้วก็อันนี้ บนโดมของเรานั่นเองครับที่เรากินหมูกระทะ เราดูมุมนี้นะครับ ก็จะมีไฟ แบบแต่ละโดมสวยงามเลยเราเก็บภาพเนี่ยเพื่อนๆมา เนี่ย แผนกล้องให้ดู นี่โดมของเราแล้วข้างบนนู้นก็เป็นจุด รีสอร์ทของเจ้าอื่นนะ สำหรับเพื่อนๆมาก็ลองดูกันโอเคครับเดี๋ยวเราต่อหมูกระทะให้หมดแล้วก็เดี๋ยวไปแปรงฟันแล้วก็นอนกันอีกที